บุกบ้านเต๋าชื่น โอ้ เมื่อคืนก็หนัก กับไอ้โต้งไอ้เหี้ยสองคนสามกลมไอ้สามแบนครึ่ง
สามแบนครึ่ง
บุกบ้านเต๋า กินเหล้านะเวลา บ่ายโมงตรงเลย แดดอย่างฮ้อน
ขวดเล็กก็บึ้ม
เต๋าไฮโซ กิน reception ด้วย
ยีนเล่ โมมา
โอเคไหมคะ
โอเคครับ
ตามสบายเลยค่ะพี่ไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ โอเคก็คนนี้นะฮะ
<laughs>
สวัสดีครับพี่เต๋า
สวัสดีครับผม
<laughs> ถ่ายแล้ว
อ๋อแต่จริงอ่ะ
วันนี้มาทำคอนเทนต์คือตอนนี้เต๋าเขามีเพจอยู่ชื่อว่า คนรัก11
จะลองครับอยากจะลอง อยากจะไปเที่ยวพวกบ้านสมาชิก
อ๋อไปเที่ยวบ้านสมาชิกไปทำคอนเทนต์บ้านสมาชิกว่าทำธุรกิจอะไรกันอยู่
อืม อ่าใช่ครับเดี๋ยวเผื่อเขามีต่อยอดอะไรกันได้
อ๋อสมาชิกเยอะไหม
จริงๆอะมีเป็นแสนแล้วครับแต่ว่ากลุ่ม
โอ้โห
ถูกปิดไป
ทำไมอ่ะ
AI ครับมัน Facebook อ่ะเขา
อ๋อ
บางทีก็จับ เขาไม่ได้คนอ่ะนะเขาเป็น AI อ่ะนะเขาก็จับพาเขาเห็นว่าเป็นรูปปืนมั่งรูปอะไรมั่ง
อืม อืมอืมหาเงินในอากาศอ่ะ
อืม ใช่โหตอนนี้ก็อาชีวะนี่ก็จะแหมเดือนหนึ่งหลายแสนแล้ว
โอ้เฮีย เออแล้วบุกบ้านเต๋าแล้วตัวเต๋าทำธุรกิจอะไรอยู่บ้างเนี่ย
<laughs> ตอนนี้นะครับตอนนี้ซื้อมาขายไปส่วนใหญ่จะค้าขายนะ ค้าขายแล้วก็มีรับคือรับฝาก
อืม
ขายฝากทุกอย่างตั้งแต่ รถยนต์ที่ดินบ้านช่อง รถมอเตอร์ไซค์พวกข้าวของที่มีค่าทุกชนิดดีกว่า
ยันเรือดำน้ำ
รับซื้อรับขายฝากก็คือหมายถึงว่าเอามาฝากเราเราก็รับ
อ๋อ
ครับ เอามาฝากกับเรา
อ๋อ อืมและเหมือนกับเราตีราคาด้วย
เอา ตีราคาตีเงินไปใช้
อ๋อ
แล้วก็มาว่ากันเรื่องมูลดอกเบี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่อยคุยกันใช่ครับ
อ๋อมาคุยกัน มาที่บ้านนี่เลยสมมติต้องมาที่เนี่ย
มาที่บ้านได้เลยแต่ว่ารถที่รับเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเป็นรถที่มีเล่มทะเบียนเท่านั้นนะ
อ๋อ
แต่ว่าจะเก่าแค่ไหนให้ไฟแนนซ์ที่ไหนไม่รับแล้วแต่ผมรับ
อืม
จะให้เก่า20-30 ปีขอสภาพมา